เอาไลฟ์ไปไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย 52 นะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์ ในเรื่องของรถ TOYOTA AlTIS คันนี้เป็น 1.8 นะครับ ปี 2018 เป็นเกียร์ออโตเมติกในรูปแบบ CVT นะครับ คันนี้มาด้วยอาการเกียร์มีเสียงดัง นะครับ แล้วรถก็อืดไม่มีแรงด้วย นะครับช่างดลทำการตรวจเช็คนะครับ คันนี้นะครับพบเลยนะฮะ ผู้ใช้รถเพิ่งไปเปลี่ยนกรองเกียร์กับน้ำมันเกียร์มานะครับ แต่ก็ยังสกปรกอยู่นะครับ แต่ก็ยังสกปรกอยู่ นะครับ แสดงว่ามีสิ่งสกปรก ก็คือน้ำมันเกียร์เนี่ยค้างอยู่ภายในค่อนข้างเยอะ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ในรูปแบบ CVT เพราะฉะนั้นเกียร์ในรูปแบบ CVT เนี่ย น้ำมันเกียร์สำคัญมากๆนะครับ เพราะน้ำมันเกียร์อัตโนมัติในรูปแบบ CVT เนี่ยเขาจะมี 2 คุณสมบัติพิเศษด้วยกัน คือ 1 ต้องมี friction คือความฝืด เพื่อให้โลหะ ขับบนโลหะได้ คุณสมบัติที่ 2 ครับ ก็ต้องมี additive ที่ใช้ในการปกป้อง โลหะเสียดสีกับโลหะ นะครับ เนื้อฟิล์มจะต้องมีคุณสมบัติในการปกป้องด้วย นี่คือ 2 คุณสมบัติพิเศษในน้ำมันเกียร์ CVT ถ้าน้ำมันเกียร์ CVT ไม่ค่อยได้เปลี่ยน ปัญหาที่เกิดขึ้นคือความเสียหายที่เกิดขึ้นคืออุณหภูมิน้ำมันเกียร์มันร้อนมากครับ นะครับ มันทำให้อุปกรณ์ชิ้นส่วนภายในเกียร์เสื่อมสภาพ นะครับ คุณสมบัติที่ใช้ในการปกป้อง นะครับ เนื้อฟิล์มที่ใช้ในการปกป้องนะครับ มันไม่สามารถปกป้องได้เนื่องจากมันเสื่อมสภาพเกิดจากความร้อนสะสม นะครับ 3 วิธีด้วยกันนะครับ ในการดูแลระบบเกียร์หรือการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ในเกียร์ออโตเมติกรูปแบบ CVT อย่าง TOYOTA AlTIS คันนี้นะครับ ก็คือวิธีที่ 1 ครับ เปิดน็อตอ่างน้ำมันเกียร์เพื่อเปลี่ยนถ่าย แต่คุณจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ออโตเมติกได้เพียง 30% วิธีที่ 2 คือการเปิดอ่างเกียร์แบบนี้นะครับ พร้อมเปลี่ยนฟิลเตอร์กรองเกียร์ วิธีที่ 2 นะครับ คุณจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้เพียง 50% นะครับและวิธีที่3ครับคือการเปิดอ่างเกียร์พร้อมเปลี่ยนกรองเกียร์นะครับแล้วก็ flush and fill เกียร์เต็มระบบ หรือฟอกปัดน้ำมันเกียร์หรือล้างเกียร์เต็มระบบ วิธีที่3นั้นจะสามารถดูแลเกียร์ automatic ได้สูงสุด 100% เต็ม แต่วิธีที่3เป็นวิธีที่ดีที่สุดก็จริงครับแต่ราคาค่าใช้จ่ายมันจะเป็นราคาค่าใช้จ่ายที่สูงที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง3วิธีล้วนแต่เป็นการดูแลบำรุงรักษาทั้งสิ้น วิธีที่3เนี่ยดีที่สุดครับแต่ค่าใช้จ่ายจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราดูแลบำรุงรักษาเกียร์เนี่ยเลือกได้3วิธีก็สุดแล้วแต่งบประมาณในกระเป๋านะครับสุดแล้วแต่ท่านผู้ใช้รถที่เตรียมงบประมาณในการดูแลไว้แต่ท่านไม่เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญคือเราต้องดูแลบำรุงรักษาให้เกียร์ automatic นั้นน้ำมันเกียร์สะอาด นะครับ วิธีการดูแลคือ1ปีครับหรือ 20,000 กิโลครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ automatic เลือกเอา3วิธีแล้วแต่ท่านเลือก นะครับ1ปีครับหรือ 20,000 กิโลสำหรับรถที่ใช้งานในจังหวัดกรุงเทพการจราจรติดขัด นะครับ ส่วนท่านที่ใช้งานต่างจังหวัดหรือชานเมืองรถไม่ติดนะครับอากาศถ่ายเทดี2ปีหรือ 40,000 กิโลครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในเกียร์ CVT คันนี้คือไม่มีแรงอืดและมีเสียงดังนะครับช่างดลทำการตรวจเช็คนะฮะก็พบว่าตัวสายพาน CVT ยืด หรือสายพานหลวมง่ายๆนะครับแกว่งนะครับชุดดรัม CVT ไม่สามารถกดสายพานได้แน่น มันมีอาการแกว่งภายในทำให้เกียร์เกิดเสียงดัง เสียงดังที่เกิดในเกียร์ได้เกิดจากอะไรได้บ้างครับ 1 ลูกปืนเกียร์ CVT 2 สายพาน นะครับ 3 ชิ้นส่วนที่เป็นระบบ mechanic พวกฟันเฟืองพวกนี้ แตกหักเสียหายทำให้เกิดเสียงดัง สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกียร์พังหรือเกียร์เสียหายเร็วกว่ากำหนดก็คือ การดูแลน้ำมันเกียร์ไม่ดี นะครับดูแลน้ำมันเกียร์ไม่ดีเพราะว่าผู้ใช้รถไม่รู้ครับว่าจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อย่างไรบ้างนะครับส่วน FC ช่างดลนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่นะครับ อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการในการดูแลระบบเกียร์ automatic สำคัญมากๆคือของเหลวหัวใจของเขาคือของเหลวครับคือน้ำมันเกียร์ นะครับส่วนคันนี้นะครับที่พบอาการเสียหายคือ1สายพาน นะครับสายพานมีปัญหานะครับ แล้วก็2นะครับก็คือตัว drum CVT รั่วเดี๋ยวจะไปดูนะครับ drum CVT รั่วเนี่ยทำให้รถอืดไม่มีแรงนะครับสาเหตุมันมาจาก drum รั่วนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่คือตัว drum CVT รั่วครับ drum CVT รั่วครับ สาเหตุที่ทำให้รถอืดไม่มีแรงเนื่องจาก ตัว drum ไม่สามารถกดสายพาน CVT ได้แน่น นะครับ หลักๆที่มันกดไม่แน่นเพราะมันรั่ว รั่วจากอะไรครับ น้ำมันเกียร์ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์มันเสื่อมสภาพมันร้อน แล้วใช้งานต่อ ทำให้อายุเกียร์มัน drop ประสิทธิภาพมันสั้นลง นะครับ นี่คือหัวใจสำคัญคือการหัวใจสำคัญไม่ใช่การผ่าเกียร์แบบนี้นะฮะหัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาไม่ใช่การซ่อม นะครับคันนี้ที่พบนะครับผ้าคลัตช์เปื่อย นะครับผ้าคลัตช์เปื่อย ต้องใช้คำว่าเปื่อยนะผ้าคลัตช์เปื่อยนะครับ ผ้าคลัตช์เสื่อมสภาพนะครับ จากความร้อนน้ำมันเกียร์ทั้งนั้นเลยล้วนๆเลยนะครับ ขนาดเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาแล้วนะครับ ยังไม่สะอาดเลย เพราะว่าภายในสกปรกเยอะมากใน torque converter ซึ่งไม่สามารถถ่ายมาหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการ flush and fill เกียร์เต็มระบบและเปลี่ยนกรองเกียร์เนี่ยเป็นวิธีการดูแลที่ดีที่สุด แต่ค่าใช้จ่ายจะสูงที่สุด เพราะฉะนั้นท่านก็หาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับ ที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ใช้น้ำมันเกียร์คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็มีการดูแลเกียร์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอจะช่วยยืดอายุเกียร์ นะครับ ใน torque converter นะครับมีน้ำมันเกียร์อยู่เกือบ 2 ลิตรรุ่นนี้ ประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตรนะครับ น้ำมันเกียร์สกปรกเป็นสาเหตุหนึ่งครับ และใน torque converter จะมีชุด lock up คลัตช์ด้วย ถ้าเกิดท่านไม่ดูแลก็จะเกิดปัญหาเหล่านี้ นะครับ แนวทางการซ่อมต้องบอกก่อนคันนี้ ถ้า complete overhaul นะครับ จะเปลี่ยนผ้าคลัตช์ นะครับ เปลี่ยนชุดซีลต่างๆทั้งหมด เปลี่ยนสายพาน CVT นะครับ แล้วก็ซ่อม drum CVT พร้อมเปลี่ยนลูกปืน กรองเกียร์ แล้วก็ผ่า TC เปลี่ยนชุด lock up คลัตช์รวมถึงติดตั้งออยเกียร์หรือ TOC Transmission Oil Cooler ให้ระบายความร้อนด้วยอากาศแทนการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ วิธีที่บอกไปทั้งหมดนี้คือ Complete Overhaul เต็มระบบรับประกันสูงสุด 3 ปี นะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางซ่อมคันนี้ถ้าจะซ่อมแบบประหยัดใช้งานได้ เปลี่ยนผ้าคลัตช์ ซ่อม drum CVT เปลี่ยนสายพาน CVT แก้ให้ตรงจุดคันนี้มาด้วยอาการเกียร์ดังจากสายพาน เปลี่ยนสายพานครับ ซ่อม drum CVT เพื่อจะให้ drum CVT นั้นจับสายพาน CVT ได้แน่นทำให้รถขับเคลื่อนได้ แล้วก็เปลี่ยนผ้าคลัตช์ที่มันเปื่อยยุ่ย จากการใช้งานจากการดูแลบำรุงรักษาคันนี้ใช้งานมาเกือบ 200,000 กิโล นะครับ เกือบ 200,000 กิโลประมาณ190,000เกียร์พังแล้ว อายุเกียร์นะครับต่อ1 Life Cycle ถ้าดูแลดีตามคำแนะนำที่ช่างดลบอกไปนะครับ จะต้องมีอายุไม่น้อยกว่า 500,000 กิโลครับ นี่แหละครับ ถ้าเราดูแลดีนะ ตามที่ช่างดลแนะนำไปจะต้องมีอายุไม่น้อยกว่า 500,000 กิโล ต่อ1 Life Cycle นะครับ แต่ถ้าเราดูแลไม่ดี เพราะเราไม่รู้ว่าจะดูแลอย่างไร อายุเกียร์ก็จะสั้น ทำให้ท่านต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงแพง เกียร์ลูกใหม่หลักแสนแน่นอน นะครับ เกียร์มือสองหลักหมื่นแน่นอนครับ ซ่อม overhaul ก็หลักหมื่นครับ แต่ถ้าเกียร์มือสองเนี่ยจะรับประกันอยู่ประมาณ 7 วัน นะครับ วัดดวง แต่ถ้าผ่าซ่อมแบบนี้ชัวร์กว่าครับ รับประกันตั้งแต่ 6 เดือนถึง 3 ปี เปลี่ยนเยอะรับประกันเยอะ เปลี่ยนน้อยรับประกันน้อยเราต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมานะครับคันนี้ถ้าจะซ่อมแบบประหยัดเปลี่ยนผ้าคลัตช์ครับ เปลี่ยนสายพาน CVT แล้วก็ซ่อมดัม CVT นี่คือการซ่อมแบบประหยัด ค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงการรับประกันก็จะน้อยลงด้วยนะครับแต่ถ้าทำ complete ก็อย่างที่บอกไป เมื่อตอนต้นคลิป นะครับถ้าทำ complete ราคาค่าใช้จ่ายจะสูงแต่รับประกัน3ปี นะฮะถ้าทำประหยัดก็รับประกัน6เดือนถึง3ปีว่าง่ายเปลี่ยนเยอะรับประกันเยอะเปลี่ยนน้อยรับประกันน้อยนะเพราะฉะนั้นอย่า FC ช่างดลนะครับอย่าเสียสตางค์ค่าซ่อมแพงๆเลยไปดูแลระบบเกียร์ automatic ด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เถอะครับ3วิธีด้วยกันท่านก็ไปดูต้นคลิป นะครับการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใช้เงินหลักพันแต่ถ้าเกียร์พังแบบนี้ใช้เงินหลักหมื่นครับถ้าลูกใหม่เลยหลักแสนมือสองก็ต้องไปวัดดวงอีกนะครับเป็นเกียร์เชียงกง นะครับรับประกันประมาณ7วันนะครับถ้า overhaul ราคาค่าใช้จ่ายก็แพงอีกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ดีกว่านะหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับที่เขารับดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ automatic นะครับดูแลครับทุกๆ1ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับรถที่ใช้งานในกรุงเทพเพราะว่าการจราจรติดขัดความร้อนสะสมสูง นะครับควรจะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ1ปีหรือ 20,000 กิโลส่วนท่านที่ใช้งานต่างจังหวัดหรือชานเมืองนะครับ2ปีหรือ 40,000 กิโลนะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์บอกไปแล้วใช้เงินหลักพันแต่ถ้าเกียร์พัง หมดเงินเยอะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับหัวใจสำคัญไม่ใช่การผ่าเกียร์ซ่อมแบบนี้นะครับหัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีเพราะฉะนั้นฝาก FC ไปด้วยนะครับทุกท่านนะครับอย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการในการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ automatic อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ใช้รถเกียร์ automatic CVT ใน AlTIS 1.8 ทุกท่านนะครับคันนี้ปี 2018 ปีใหม่มากนะครับน่าเสียดายครับที่เกียร์พังเร็วกว่ากำหนด นะครับเพราะฉะนั้นดูแลเถอะครับอย่าปล่อยให้เกียร์พังแบบนี้เลยค่าใช้จ่ายแพงเหลือเกินนะครับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับอันไหนที่เราสามารถช่วยให้ท่านประหยัดได้เราก็ยินดีนะครับ ถ้าประหยัดท่านต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับท่านอาจจะไม่โชคดีเหมือนคนอื่นๆครับที่รถไม่เคยพังเกียร์ไม่เคยพัง นะครับบางท่านที่เกียร์พังแล้วนะครับก็จะรู้วิธีการดูแลบำรุงรักษาแล้วบางท่านที่เกียร์ยังไม่พังก็อยากให้พังเลยครับเพราะว่าจะเสียสตางค์แพงเนาะมีคำถามไหมครับแอดมินเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวช่างดลตอบคำถามให้นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็สามารถฝากคำถามได้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ คำถามมีไหมเอ่ยพี่กิตสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ไม่เห็นคำถามเลยอ่ะ แอดมินทำไมพี่ดลไม่เห็นคำถามเลยเดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่เห็นคำถามเลยครับพี่ๆครับ ฝากพี่ๆแชร์ให้ด้วยนะครับ คำถามมีไหมโอเค เครื่องนี้ไม่เห็นคำถามเนาะสวัสดีครับ พี่ออโซสวัสดีครับพี่อรุณสวัสดีครับ ขอถามหน่อยหัวฉีดรถเบนซินซ่อมได้ไหมซ่อมได้ครับพี่นะต้องดูครับว่าอะไรเสียนะพี่นะ บางรุ่นก็ซ่อมไม่ได้นะครับต้องบอกก่อนนะ พี่ณัฐนันท์สวัสดีครับน้ำมันเกียร์รถกระบะวีโก้ควรเปลี่ยนตอนกี่กิโลครับรถใช้งานในกรุงเทพนะครับพี่นะเปลี่ยนทุกๆ1ปีครับหรือ 20,000 กิโลรถใช้งานต่างจังหวัดหรือชานเมืองนะครับเปลี่ยนทุกๆ2ปีหรือ 40,000 กิโลสำหรับเกียร์ automatic นะครับทั้งในรูปแบบแรงดันและเกียร์ CVT แบบนี้ส่วนเกียร์ธรรมดานะครับเปลี่ยนทุกๆ 40,000 กิโลครับผมนะพี่นะโอเคครับ BO เปิดอ่างเกียร์ได้ไหม BO เปิดอ่างเปิดทำไมครับพี่เปิดอ่างเกียร์ทำไมเอ่ยเนาะ BO สตาร์ทช่วงเช้าเปิดแอร์ จะดึงรอบเครื่องตก พอเปิดแอร์ ลองเช็คตัวช่วยรอบเดินเบาดูสักนิดหนึ่งนะครับพี่บอยนะ BO เป็นเกียร์ CVT ครับพี่นะ BO เป็นเกียร์ CVT นะครับ สวัสดีครับ สีรถสวยครับขอบคุณครับ ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ลาดปลาเค้าซอย52ครับพี่ สรุปงบอยู่ที่เท่าไหร่ช่างดลซ่อมทุกราคานะครับไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถสาธารณะรถเต็นท์รถโชว์รูมนะครับรถมือสองจะซ่อมไปใช้ซ่อมไปขายซ่อมทุกราคาครับซ่อมทุกระดับประทับใจเนาะโอเคเพราะว่ามันเป็นทางเลือกของผู้ใช้รถนะครับชั่วโมงนี้นะครับสิ่งไหนที่ช่วยประหยัดได้ก็จะช่วยประหยัดนะครับถ้าเอาดีเลยก็สามารถทำได้นะครับก็ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพี่ๆท่านใดถ้าไม่มีคำถามนะครับหรือยังนึกไม่ออกก็สามารถฝากคำถามได้นะครับในช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car หรือในเพจ Facebook ช่างดล Master Car นะครับมี ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์ automatic แบบนี้ระบบเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกคลัตช์นะครับรถท่านมีปัญหาเครื่องยนต์มีอาการสั่นสะดุดกระตุกหรือมีอาการเบาดับนะครับก็พิมพ์คำถามฝากไว้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับแล้ววันพฤหัสครับ 10:30 น.พบกันครับในรายการ Master Car รายการ Master Car เป็นรายการรถยนต์ครับที่ออกมาช่วยเหลือสังคมอีกรายการหนึ่งนะครับใกล้ที่ไหนซ่อมที่นั่นมีปัญหารถยนต์โทรสายสดปรึกษาช่างดลได้เลยครับทุกวันพฤหัสเวลา 10:30 นถึง 11:30 นนะครับวันนี้ต้องลาพี่ๆไปก่อนนะครับอย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับไปดูแลระบบเกียร์ automatic ที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการตามคำแนะนำนะครับสวัสดีครับ